ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยฉบับที่ ยี่สิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงจึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงทำให้บริเวณดังกล่าวมีคลื่นลมแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยตามชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่และตรังลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เก้าสิบสอง เซนติเมตรและเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เก้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตร หกสิบ เซนติเมตร และเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบเอ็ด เซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที